กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผมเกมใหม่นะแนะนำนะใน store ไทยนะชื่อว่า Archwar: Heroes And Demons นะ ก็เป็นเกมนะ มีภาษาไทยแต่เขาบอกว่าภาษาไทยมันจะ bug ๆนะเขาแนะนำให้เล่นภาษาอังกฤษแทนนะผม เอ่อเป็นเกม สาม วี สาม Multiplayer นะฮะมีตัวละครให้เลือกใช้งานทั้งสายประชิดและสายเวทนะฮะสายเสริมพลังมาพร้อมโหมดต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสะสมเพชรนะฮะเกมอะไรยึดครองนะฮะ เพชรให้นานที่สุดอะไรเงี้ย แข่งขันมินิเกมอะไรเยอะแยะมากมายนะในโหมดนะฮะมันจะมี ที เอช แต่เขาบอกว่าภาษาไทย นะฮะ โหลด store ไทยนะฮะแต่ภาษาไทยมันจะมีการ bug ๆนะฮะก็เรามาลองดูว่าเข้าเกมแล้วจะเป็นยังไงเนาะก็ ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะก็เล่นพร้อมกันเลยนะผม อนุญาตไปนะผม ก็สดๆเลย เพราะเพิ่งเปิดมันหมาดเลยเนาะวันนี้นะผมเนาะ ได้มีโอกาสมาแนะนำเกมใหม่ก็ ถือว่าน่าเล่นมากนะฮะ นี่ภาษาไทยก็ ไม่รู้จะบั๊กยังไงนะฮะคอยดูกันนะผม โอเค ลุย ไม่ได้อีกนะผม อ่าไม่ต้องสอนก็ได้เนาะหรือเราให้เล่นตามที่เขาสอนดีกว่าเนาะ เผื่อเพื่อนๆจะเล่นตามได้นะผม นี่เขาก็สอน นี่ไม่ต้องตั้งปุ่มนะฮะเข้ามาไม่ต้องตั้งปุ่มแต่อย่างใดนะ ก็ทันสมัยเลยแหละ ไม่ได้เลือกภาษาไทยนะผม นี่ภาพสวยเลยฮะสามวีสามก็เหมือนแบบ แนวเอ่อ ROV นะฮะ ประมาณนั้นปรับโหมดอย่างนี้ได้นะฮะ อย่างนี้ได้นะผมเนาะสองโหมด ก็วิ่งไปนะผม ถ้าเล่นมือถือมันจะลื่นกว่านะแต่ผมไม่แนะนำก่อน สู้กัน สามวีสาม นะฮะ นี่เจอสัตว์ประหลาดก็อย่างนี้ครับผม นี่ก็มี skill ก็ใช้ไปนะผม ทำไมมันมันช้าๆอย่างนี้เลย มันมีอยู่ประมาณ ให้เลือกกี่ตัวไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะ เห็นในฉาก title มีให้เลือกประมาณสี่ตัวเนาะ วิ่งไปวิ่งไป ตามจริงไม่ต้องข้ามโหมดฝึกสอนก็ได้นะ เอ้ยต้องข้าม ข้ามไปเลยก็ได้เนาะ นี่มีเลื่อนทางด้วยนะยิงทางไหนเห็นไหม เห็นไหมเลื่อนลูกศรได้ด้วยนะผมอ่าโอเคมีการลากนะลาก skill ได้อยู่นะนี่ แต่ใช่อย่าดูใกล้ๆกันอย่างนี้เลยนะผมเนี่ย ถ้ากลัวว่ายิงไม่โดนนะผม ตอนนี้ยิงป้อมยิงป้อมนะ เนี่ยมีใช้มานาด้วยนะ กด spacebar นะฮะทำลายตรงนี้ข้ามไปนะไปเจอกันอะไรเงี้ย หน้ามันว่ะ สามวีสามแล้วต้องอยู่กับเพื่อนนะดูทรงแล้วนะ วิ่งตามกันไปนะสามคนนะ ใครจะแท้งใครจะบวกใครจะอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อ skill นะฮะอันนี้ skill อันนี้โจมตีธรรมดาอันนี้มี skill มาใช้นะฮะ อ่ะไปยังจุดหมายนะอันนี้น่าจะมีของ อันนี้อะไรเอ่ยนะผม map มันจะประมาณนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะ อ๋อใช้ skill ปั๊บธรรมดาแล้วก็ชาร์จได้นะ เนี่ยชาร์จ skill แล้วปล่อยไปเลยนะ อ้าวไม่ชาร์จนะ ไม่ชาร์จวะ ตะกี้ทำไมมันยังชาร์จวะ <laughs> เล่นในโปรแกรมจะรอมันจะไอ้นี้หน่อยนะเนืดๆหน่อย ถ้าเล่นในมือถือผมว่าโคจะมันน่ะ สามวีสามก็ตายไวอยู่นะ อ๋อนี่ไง ไปเอาของนะฮะ power key card นะฮะ แล้วยังไงต่อ อ๋อนี่ไง ไปเหมือนเอาคิติคอนตรงนั้นนะแล้วก็มาปล่อยพลังเป็นทอร์นาโดเนาะ อ่าเวลาเราเลื่อนรถอาจจะกลับเข้าฐานอะไรประมาณนี้ เดานะเดา นี่สมมุติเลื่อนรถ มาฟื้นฟูได้ที่ฐานนี้นะฮะ โอเค ฉากมันก็เหมือนจะไกลอยู่นะ สามวีสามนี่กว่าจะวิ่งไปบวกกันได้ก็อยู่ตรงนู้นเลยนะ ถ้าศัตรูเลื่อนรถแล้วมันแอบมาตรงนี้ เออแอบมาฮิวนี่ก็มันก็ กว่าจะฆ่าตายนะฮะไม่รู้มันน่าจะเป็นการนับเหมือน อาร์ วี นั่นแหละเนาะ นี่เป็นเหมือนบาเรียนะผม อะไรสักอย่าง เดี๋ยวค่อยไปตั้งภาษาไทย จุดฮิวเลือดอยู่ตรงนี้ ปิงสี่สิบหกที่ดูดิ <laughs> อันนี้คืออะไรอะ Power Critical อ๋อ มาแล้วครับผม ห้ามต้องแย่งตีไดมอนด์เหรอ โอ้โห ตัวสายเวทแม่งสู้อันนี้ไม่ได้วะ ประมาณนั้น โอเค ใครได้ไดมอนด์นี่ไปก็ชนะประมาณนั้นเนาะ เฮ้ย ยังมาอีกเหรอ เดี๋ยวออกจากแมปยังไงวะเนี่ย เอ้ย รู้งี้ไม่น่าให้มันสอนเลย ออกจากแมป ยังไงอะตอนนี้ ออกจาก เอ่อ ไม่ใช่ กดยอมแพ้ยังไงวะ อ่ะ เล่นให้มันจนจบแล้วกันนะผม ที่มันสอน ลำบากจริงเล่นตรงนี้นะผม แล้วทำไงจะออกจาก โหมดนี้ได้ครับผม ยิงแทบจะไม่โดนน่ะ ตายไหม เออ แม่งเล็งพอดีเลย แล้วมันชนะกันยังไงครับผมเนี่ย โอ้โห อ่ะ อะไรของมันวะ เดี๋ยวผมเล่นเข้าใหม่แล้วกัน เสียเวลานะผม ไม่น่าให้มันฝึกเลยนะตามจริงอะ อ่ะ เข้าใหม่ก่อน พอฝึกแล้วยาวเลยไม่รู้จะออกโหมดฝึกยังไงด้วยนะครับผม หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว อ่ะออกจากโหมดฝึกง่ายๆอย่างนี้แหละนะฮะ ไปที่การต่อสู้นะฮะ มีภาษาไทยแล้ว เป็นเจ้าของมีตัวนี้ตัวเดียวโอ้โถ อ่ะลองหาเพื่อนหาคู่นะฮะ มันก็มีหลายตัวอยู่นะแต่ว่าผมปลดล็อกแค่ตัวนี้ตัวเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวแปดตัว ก็น่าจะมีหลายตัวอยู่ฮะแรกๆอาจจะมีน้อย อ่ามาถึงก็ไอเพชรตรงเนี้ยเกียร์สำคัญนะผม ไอตัวนี้เท่ดีว่ะ ฝั่งเขามีดาบใครนี่สองตัว ไปลุยเพื่อน เกมเพิ่งเปิดคนแม่งมาแล้วอะ ไปด้วยไปด้วย โอ้มันตีตรงกลางแล้วอะ ผมแม่งสายโจมตีระยะไกลด้วยนะ อย่างนี้ไม่ต้องเล่นในมือถือ งุบหนีมา <laughs> สู้สิครับผม หนึ่งคิว เพื่อนไปไหนดีเพื่อน ยิงโดนไหมฮะไม่มันไปช้าฮะไอ้เนี่ย มึนเลย ไอ้ค้างคาวมันไปช้าผมกว่าจะโดน อันนี้เอาไว้ซื้อของหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะผม อ๋อถ้าเล่นถ้าเล่นกันสามวีสามมันจะมีมีซ้ายขวากลางนะฮะแล้วก็มีป้อมของใครของมัน แล้วก็แย่งน่าจะเป็นแย่งเพชรแย่งคิวนะผม ผมแนะนำเลยเล่นในมือถือน่าจะมัน ถ้าเล่นในนี้มันเล็งยากนะผม เอ้าเข้าถึงป้อมเลยเหรอ
Your base is under attack. Your base is under attack.
โอ้โหรอถึงป้อมเลยวะเฮ้ย จุดตรงกลางเพชรที่ผมไม่แน่ใจนะคืออะไรนะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เพราะเห็นเขาเก็บเพชรสีม่วงกันใหญ่เลย เอาดิครับเพื่อนบวกเราก็บวกด้วย โอ้แย่ แย่ ยิงระยะไกลช่วยอยู่ มาแล้วมันเอาผมแล้ว แต่เพื่อนเราไปฝั่งขวานะไปไปทำลายดาวหรือไปยึดดาวเนี่ย แต่อันนี้มันเอาเพชรอย่างเดียวเลยอะ หมุนหน้าจอไม่รู้หมุนได้หรือเปล่านะ แต่ผมเล่นใน BlueStacks หมุนไม่ได้ เนี่ยได้แต่มุมมุมอย่างเงี้ย ถ้ามุมอย่างนี้ก็เล่นมันอยู่นะ มองตรงหน้าได้เลยเนี่ย พายุไม่ถึงวะ เฮ้ยมีน้ำแข็งด้วย บวกกันยับเลยครับตรงกลาง ยิงแทบไม่โดนอ่ะ
Double kill.
นี่อ่ะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนะ จุดดาวซ้ายขวาไม่รู้ว่าเป็นป้อมหรือเปล่านะ แต่มันมาออนอยู่ตรงกลางไม่เข้าใจ ไปลุย เฮ้ยอยู่ตรงนี้ ผมค่อนข้างเห็นว่าไอ้ตัวดาบน่าจะดีมากนะตัวดาบ อ๋อยึดดาวให้หมดยึดดาวหมดชนะ ส่วนคิวไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีเวลาด้วย ดูว่ามันฟันทีเสือกระเด็นเลยอะ ตัวเมมดนี่ถ้าถ้าเล่นในมือถือค่อนข้างจะดีอยู่นะ อืมเพื่อนโดนฆ่า ถ้าเล่นในมือถือนี่จะผมว่าค่อนข้างจะวาร์ปกลับบ้านไวอะไรไว
Your base is under attack.
เอาผมเกิดตรงไหนวะเนี่ย อีกเก้าสิบเจ็ดวินะ
Your base is under attack.
เฮ้ยมันตีฐานเราได้ด้วยเหรอ ตายไหมตาย <laughs> นึกว่าไม่ตายนะ คลิปค่อนข้างยาวหน่อยนะเล่นแมตช์หนึ่งนะผม ที่เหลือเพื่อนๆก็ไปใส่กันเองนะผม BlueStacks เล่นยากครับ นี่ฮะเจอเวทมนต์ยังไม่เอาไม่อยู่นะมาถึงป้อมเลยเว้ย
Under attack. Your base is under
มาถึงฐานเลยครับผม
Your base is under attack.
ตายไหมตายฮะเรียบร้อย โอเค สี่สิบหกวินะฮะ ไม่น่ารอด เรียบร้อย นี่ไงเอาทอร์นาโดไปนะผม เข้าฐานเนี่ยรออะไร เข้าฐานเหมือนเอาของมันได้หรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ย ตีฐานได้ด้วยเออตีฐานได้ด้วยนี่ว่าเนี่ย ผมยังว่าอยู่ทำไมมันมาตีฐานผมวะ อ๋อผมมาตีฐานเอาเพชรมันนี่ว่าชนะเลย
Your base is under attack.
<laughs> เหลือยี่สิบหกวินะมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วหนีก่อน ที่หมายขี่ไม้กวาดหนีได้ไหมเนี่ย โอ้โห แม่งอาฆาตเว้ยอาฆาต ชนะครับผม ประมาณว่าไปตีฐานนะฮะไปตีฐานไม่เกี่ยวกับการคิวนะฮะไปตีฐานเก็บเพชรให้มากที่สุดนะอย่างที่เขาบอกเนาะ เออเราไปตีฐานเขาเอาเพชรจากที่เขาสะสมตรงกลางอ่ะมาเป็นของเราก็ได้นะฮะเนี่ย แล้วก็มีการคิวการอะไรว่าไปเนาะของผมคิวไปสิบเอ็ดคิวอ่ะที่ดูดิ เอออันนี้ assist เปล่ารู้นะ เออดูดิ สิบเอ็ดคิวมากกว่าทีมผมอีกแล้วไปตีป้อมด้วยกี่ยังไงก็ <laughs> เอาไปเล่นได้นะสนุกดีสนุกดีในโซไทยนะผมในมือถือแนะนำเลยนะอ่ายังไงก็ฝากคลิปนะแล้วก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปนะจนจบนะติชมได้นะแล้วก็ อ่ายังไงก็ฝากกดติดตามเรื่อยๆนะฮะกด subscribe ไว้มันมีคลิปใหม่ๆเกมใหม่ๆมาแนะนำเนาะสนุกดีนะสนุกดีไม่ยากไม่ยากผมรู้แล้วหลักการเล่นยังไง ก็เอาไปเล่นกันได้เนาะ สนุกดีฮะค่อนข้างจะใช้ได้เลยแหละทีเดียว แล้วก็มีตัวละครให้ซื้อด้วยนะ ยังไงก็ฝากช่อง เอ็ม ทู Game ด้วยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะอย่างใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ